มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาแห่พระอุปคุตนำกันนะครับเด้อ บุญผะเหวดบ้านหนองขุ่นเฮานะครับ มื้อนี้แห่อุปคุตเข้าบ้านครับ เดี๋ยวนี้กำลังญาติโยม ครูบาอาจารย์ไทบ้านไทเมืองกำลังออกมานะครับ ก็ขอเชิญมาร่วมทำบุญนำกันครับ มาแห่มาบุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาตินำกัน นี่คือบ้านหนองขุ่นนะครับเด้อ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นประเพณีบุญผะเหวด บุญประจำปี ที่เฮาสืบทอดกันมาตลอดนะครับเด้อ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ได้ติดตามติดชมนะครับ ทางช่องชูชาติพาเลาะนะครับ จะได้ถ่ายรูปประเพณีต่างๆ นี่มาฝากพี่น้องนะครับเด้อ เอาครับ พี่น้องมาครับ มาร่วมพิธีกันครับวันนี้ฮะ เชิญครับ วันมา เก็บภาพไปฝากนะครับเด้อ นะครับ นะครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับนะ กำลังสิเริ่มนะครับ เริ่มพิธี พระสงฆ์เขาเจ้าญาติโยมเพิ่นก็พร้อมแล้วล่ะครับ เพิ่นเตรียมอยู่ครับเนาะ อันนี้ก็ทุ่งนาบุญผะเหวดนะครับ บุญผะเหวดบ้านหนองขุ่นเฮานะครับนะ ครับผม สวัสดีครับท่านกำนันครับ โอ้ ท่านกำนันนะครับ พี่น้องกำลังออกมานะครับ เรื่อยๆ ออกมานะ กำลังตามออกมาเรื่อยๆ อยู่นะครับ ก็มาเอาบุญเอาศีลนำกันครับ มาแห่พระอุปคุตนำกันนะครับเด้อ อันนี้ก็กำลังเตรียมนะ เพิ่นได้แห่นำผ้าผะเหวดนะครับ ผ้าผะเหวดออกมาไว้ พร้อมเฮาพร้อมสิแห่เข้าบ้านนะครับ ตั้งแต่แลงเดี๋ยวนี้แหละครับ พร้อมเข้าไปแห่ประกอบพิธีทางประเพณีเฮานะครับ เป็นแห่พิธีบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาตินะครับ นำกันนะครับนะ อันนี้คือพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้มาพร้อมแล้วนะครับเนาะ จั่งใดก็มีท่านกำนัน ท่านสง่า หอมแสง อดีตรองนายก ท่านผู้ใหญ่นวา พินสา ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บุญเลิศนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่นก็ได้นำคณะพี่น้องมาร่วมพิธีนะครับเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องเด้อทุกคนนะครับเด้อ มาร่วมพิธีนำกันนะครับ มาบุญศีลนำกันนะครับเด้อ กำลังทยอยมานะครับเด้อ กำลังทยอยมาเรื่อยๆ อยู่ ขอกราบเรียนเชิญครับพี่น้องครับผม มาครับ มา มาครับ มา น้องๆ ก็กำลังเข้าแถวรับน้ำนะครับ รับน้ำจากคุณแม่วินะครับ คุณแม่วินะ เพิ่นเอาน้ำมาเฮ็ดโรงทานนะครับ บริการน้ำให้ญาติพี่น้อง ให้ลูกหลานที่มาร่วมพิธีนะครับนะ ลูกหลานเฮาก็เข้าแถว เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเด้อครับผม พี่น้องเพิ่นก็มาหลายเด้ บัดคือสิแม่นหมดแล้วติครับพี่น้อง คือสิแม่นหมดแล้วติครับ เบิ่งคือสิมากันหมดแล้ว มันยังคือสิยังบ่หลายดอกติครับ นะครับ ก็เบาบางจักหน่อยนึงนะครับเด้อ ครับ ครับ มาแล้วนะครับเนาะ อันนี้บรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ มาแห่ผะเหวด มาแห่พระอุปคุตนะครับ เข้าบ้านเข้าเมืองไปประกอบพิธีบุญผะเหวด ฟังเทศน์มหาชาติ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ ครับผม ครับผม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขุ่นใหญ่นะครับ เป็นผู้นำ
ข
อเชิญพี่น้องนะครับ มายกมือไหว้พระไหว้เจ้านำกันนะครับเนาะ
นิพพานะปัจจโย โหตุ สาธุ สาธุ พุทธาบุคคาบูชา ธัมมาบุคคาบูชา สังฆ
ฟังเทศน์มหาชาติ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ปูชยามิ บาปพะโลโก บาปพะโมโห บาปพะโทโส บาปปุราณกาล บาปปุเรกาล บาปในปีนี้ เดือนนี้ วันนี้ และเวลานี้ก็ดี ขอแด่พระพุทธัง ขอแด่พระธัมมัง ขอแด่พระสังฆังเจ้า
ตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ
ชาวบ้านหนองขุ่นทั้งสาม
ด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ
หมู่ 1
เราได้มาทำพิธีทุกปีนะครับนะ
หมู่ 13 และพี่น้องที่มาร่วมในงานเชิญอุปคุตเชิญผะเหวดของเมืองในมื้อนี้ของพี่น้องบ้านหนองขุ่น ตราบต่อเท่าเข้าสู่พระปรินิพพาน พุทธานะปัจจโย โหตุ
ครับ สาธุครับพี่น้อง
เอากล่าวคำบูชาพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง ปัญจะ สิกขาปะทานิ สะมาทิยามิ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอกาสะ โอกาสะ ฝูงข้าทั้งหลาย ขอถวายกราบไหว้พระมหาอุป
แม่ต่อมาอีกแล้ว คือแม่ต่อ เพิ่นมาแสนสะพานนำจำนวนเงิน 20 บาท พร้อมครอบครัว ขอให้แม่ต่อเพิ่น
กราบมาไหว้มา
มีแต่ความสุขความเจริญ เพิ่นคิดสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อ พร้อมที่มาร่วมกันในมื้อนี้ มีแต่ความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคน ปางเนาะ แม่ปางมาอีกแล้ว พร้อมดอกไม้ธูปเทียน จำนวนเงิน 20 บาท มาแสนสะพานมังเทศน์มหาชาติ
นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับเด้อ เอาแห่พระอุปคุตเข้าบ้านเข้าเมืองนะครับเด้อ พ่อใหญ่ดมเพิ่นนำพี่น้องเฮานะครับ ทำพิธี ครับผม พี่น้องไป มาครับพี่น้อง มา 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 มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแห่อุปคุตนำกัน แห่ผะเหวดเข้าบ้านเข้าเมืองนะครับเด้อ บุญประเพณี บุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ นะครับ แม่ แม่ใหญ่ติ๋ง แม่ใหญ่เฒ่า เอามา มาครับ หลายๆ คนครับเด้อ มา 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 มาครับ แห่ผะเหวดเข้าเมืองนะครับเด้อ นำกัน นำกัน เอาโมทนาสาธุนำกันครับ แม่เลี้ยงครับ แม่เลี้ยงครับ มานำกันนะครับเด้อ พี่น้องเด้อ ทุกคนครับ มาครับ มา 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 มาแห่ผะเหวดนำกันครับ เอาบุญนำกันเด้อ พี่น้องเด้อ